ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้พอๆกับพ่อแต้มอยู่เนาะครับเนาะวันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า ครับพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เตรียมภาพติดตามลาวพัฒนาของอาจารย์เซียนคนริมทางต่ออีกเนาะครับเนาะ กับก้อนสิไปเบิ่งกะมาเบิ่งเลขลาวออกก่อนเนาะครับเนาะ วันพุธที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม หกหก นะครับ ลาวพัฒนาออก สามหกสอง ห้าเจ็ดสอง ครับเลขล่างก็ออก สองห้า เนาะครับเนาะ ครับของอาจารย์เซียนคนริมทาง ครับงวดที่ผ่านมาเนี่ยครับเนาะวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม หกหก ลาวพัฒนาเซียนคนริมทาง ครับบนวิ่งลูดสี่กับห้า กามาหาเนาะครับเนาะหามาหลักร้อย ก็ถือว่ามาทั้งบนทั้งล่างเนาะหาเนาะ แต่ว่าจับคู่ อาจารย์จับคู่ก็หลุดไป ครับส่วนล่างวิ่งลูด เจ็ดกับแปด เจ็ดกับมาบนนะครับ เจ็ดสอง อาจารย์จับคู่มีเจ็ดสี่ เจ็ดห้าเจ็ดหก ครับก็ถือว่าหลุดไปจับคู่นะครับเนาะแต่ว่าเลขวิ่งเลขรูดอาจารย์ก็ยังเข่าอยู่ นะครับ เอางวดวันที่ยี่สิบหกนะครับเนาะ วันศุกร์ที่ยี่สิบหกมาตามกันต่อนะครับ วันศุกร์ ยี่สิบหก คหกหก ครับ เซียนคนริมทาง เป็นมั่วมั่ว เอฟ ซี เป็นมั่วๆเนาะครับเนาะ บน บนวิ่งลูดนะครับ
เราจะแก้ไปให้เราขอกันมาแก้
สี่
บ้านกันอยู่ไกลเมืองเรา
สี่กับห้าครับ
เอ้าก็ตายแล้วเนาะ
สี่กับห้า จับคู่นะครับ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สองครับ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง เก่าหางคือเก่าครับ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองครับ ครับเมื่ออาจารย์ตัวเน้นเนาะครับเนาะอาจารย์เน้นให้ตัวใด เน้นครับ สี่หนึ่ง สี่สอง ห้าหนึ่ง ห้าสอง ครับอาจารย์เน้นสี่หางนี้เนาะครับเนาะ ครับนี่คือบนนะครับ ล่างครับ ล่างวิ่ง ล่างวิ่งลูด เจ็ดกับแปด จับคู่ล่าง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แปดสาม แปดสี่ แปดห้า เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้านะครับ ชัดเจนบ่ครับ จักหน่อยนะครับเนาะ ครับเบิ่งอาจารย์ตัวเน้นนะครับ อาจารย์เน้นให้ที่ เจ็ดสี่นะครับ เจ็ดห้า แปด แปดสี่ แปดห้า ครับเน้น บนล่างอย่างละสี่หางนะครับเนาะ ครับ ครับลาวคักๆวันที่ยี่สิบหกเดือนห้าหกหกนะครับเนาะบนลูดสี่กับห้านะครับ จับคู่สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง เน้นสี่หนึ่ง สี่สอง ห้าหนึ่ง ห้าสองครับคือบนนะครับเนาะ ครับบันในส่วนล่างครับ ล่างวิ่งลูดเจ็ดกับแปด จับคู่เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แปดสาม แปดสี่ แปดห้า เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เน้นนะครับเนาะเจ็ดสี่ เจ็ดห้า แปดสี่ แปดห้า นะครับคนริมทาง นะครับ ครับทั้งเบิดทั้งมวล ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ในหลายๆนะครับ เด้อ อาจารย์เซียนคนริมทางเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน งวดวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม หกหก นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาอาจารย์บนล่างวิ่งลูกโอบนวิ่งลูดสี่กับห้าเด้อครับเด้อ อาจารย์เน้นให้ที่ สี่ หนึ่ง สี่ สอง ห้า หนึ่ง ห้า สอง ครับส่วนล่างวิ่งลูดเจ็ดกับแปด เน้นที่ เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า แปด สี่ แปด ห้า ครับมักตัวใดสอบตัวใดเฮากับพิจารณาเอาเนาะครับเนาะตัวที่อาจารย์เพิ่นบ่ได้เน้นให้ มักอันตัวใดเฮาก็เอานะครับเนาะ ครับขอให้สุขๆมันๆถูกหวยรวยเงินกันนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้นะครับเนาะ ครับเอาไปพอกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม